สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีรับเข้าสู่ช่อง Puppy นะครับ วันนี้ก็จะพามาดูกันว่าทำไมเกม Free Fire ถึงเป็นเกมโดดร่มบนมือถือที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในปี 2020 นะครับ เรามาดูเหตุผลข้อแรกกันเลยครับ เหตุผลข้อที่1นะครับ เป็นเกม Battle Royale หรือว่าเกมโดดร่มที่มาเป็นเจ้าแรกๆบนมือถือนะครับ ในช่วง 3 ปีที่แล้วนะครับ กระแสเกมโดดร่มเนี่ยกำลังบูมมากบนแพลตฟอร์ม PC นะครับ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีเกมมือถือเกมไหนสักเกมเลยนะครับที่บูม แล้วเป็นเกมแนวโดดร่มนะครับบนมือถือ ซึ่งชาวเกมเมอร์ยุคนั้นนะครับก็ได้ติดตามช่อง cast เกมดังๆนะครับซึ่งเขาก็ cast เกมอย่าง PUBG หรือว่า Fortnite นะครับซึ่งเหล่าเกมเมอร์พวกนี้นะครับก็คือเด็กๆที่อยากจะเล่นเกมโดดร่มบนมือถือนะครับคล้ายๆกับที่ นัก cast เกมคนดังๆเล่นกันนะครับและกระแสเกมโดดร่มก็มาแรงมากนะครับช่วงนั้นก็เลยได้มีสตูดิโอเกมหลายแห่งนะครับโดยเฉพาะจากจีนนะครับเขาก็ได้แข่งกันพยายามที่จะทำเกมโดดร่มออกมาเยอะๆนะครับซึ่งเกมโดดร่มที่ว่าเนี่ยมันก็มีรูปแบบการเล่นคล้ายๆเกม PUBG นั่นเองนะครับซึ่งราวๆปี 2017 นะครับก็มีเกมโดดร่มเนี่ยออกมาบนมือถือมากมายนะครับราวๆ 30 เกมนะครับตอนนั้นผมจำได้นะและ Free Fire นะครับก็คือหนึ่งในเกมพวกนั้นนะครับและในตอนนั้นนะครับผมก็ได้มีโอกาสเข้าร่วมทดสอบ Closed Beta Test ของ Free Fire ด้วยนะครับก็พูดได้ว่า Free Fire ก็ไม่ได้เป็นเกมที่ดีอะไรมากมายนะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่เจ้านะฮะจนกระทั่งมาอยู่ในสังกัดของ Garena นะครับแล้วก็ Garena เนี่ยก็ช่วยโปรโมทนะครับจนได้ผลการตอบรับที่ดีเหลือเชื่อนะครับเด็กๆชอบเกมนี้มากนะครับเพราะว่า Garena เนี่ยมีฐานเกมที่น่าจะใหญ่ที่สุดในไทยนะครับและก็ประสบความสำเร็จในการส่งผู้เล่นจำนวนมากนะครับที่มีอยู่ในเครือ Garena เนี่ย ทำให้หันมาเล่น Free Fire มากขึ้นนะฮะนี่ก็เป็นอีกผลหนึ่งนะครับที่ทำให้ Free Fire นั้นมีคนเล่นเยอะนะครับเรียกว่ามาก่อนดังก่อนแล้วก็มีผู้ช่วยโปรโมทที่ดีด้วยนะครับ เหตุผลข้อที่2นะครับ Free Fire เนี่ยเป็นเกมที่ไม่เน้นความสมจริงนะครับ สังเกตได้จากการที่มันไม่มีระบบฟิสิกส์นะครับและก็มีระบบล็อกเป้าอัตโนมัตินะครับที่เป็นจุดเด่นมากเพราะเกมยิงๆในตอนนั้นนะครับไม่มีเกมไหนเลยที่มีระบบล็อกเป้านะครับสำหรับเกมเมอร์ที่ชอบเล่นเกมแนวยิงแบบ hardcore นะครับเน้นยากๆอะไรอย่างนี้นะครับอาจจะไม่ค่อยชอบนะครับคิดว่ามันอาจจะไม่สนุกนะครับแต่สำหรับเกมเมอร์สาย casual หรือว่าสายชอบเล่นเกมง่ายๆนะครับมันเป็นอะไรที่ถูกใจมากนะครับและประชากรเกมเมอร์สาย casual นะครับก็มีประชากรมากกว่าสาย hardcore นะครับนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ เกม Free Fire มันฮิตนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันเล่นง่ายมากๆนั่นเองนะครับสามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัยนะครับโดยที่ไม่ต้องมีพื้นฐานการเล่นเกมแนวยิงมาก่อนนะครับบางคนเนี่ยมาเล่น Free Fire นะครับเป็นครั้งแรกเลยนะฮะโดยที่ไม่เคยเล่นเกมอื่นมาก่อนด้วยซ้ำนะครับและไอความไม่สมจริงที่ว่านะครับยังหมายรวมถึงบั๊กต่างๆภายในเกมนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้เล่นสาย hardcore เนี่ยโคตรไม่ชอบเลยนะฮะแต่เป็นเรื่องน่าตลกนะครับเพราะว่าสำหรับเด็กๆแล้วเนี่ยการเจอบั๊กนะครับเป็นอะไรที่สนุกและก็น่าค้นหานะครับทั้งๆที่บั๊กพวกนั้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยทาง GM ไม่ได้ต้องการที่จะใส่เข้ามานะครับแต่ว่าเด็กๆกลับคิดว่ามันคือสูตรนั่นเองนะครับ เหตุผลข้อที่ 3 ครับความเข้ากันได้เกือบทุกอุปกรณ์ครับ เนื่องจากว่า Free Fire เป็นเกมที่กินสเปคต่ำมากๆนะครับในบรรดาเกมโดดร่มบนมือถือณตอนนั้นนะครับผมก็เลยสงสัยนะครับว่าเด็กๆที่เล่น Free Fire แล้วก็ติดตามช่องผมอยู่เนี่ยเคยเล่นเกมอื่นบ้างหรือเปล่านะครับนอกจาก Free Fire แล้วเด็กๆพวกนั้นนะครับก็ตอบว่า ผมเล่นอยู่ไม่กี่เกมครับเพราะว่าโทรศัพท์สเปคต่ำแล้วก็มีเนื้อที่น้อยด้วยแค่ 8-16 กิกะไบต์นะครับเพราะฉะนั้นถึงจะมีเกมอยู่เป็นแสนๆเกมใน store ให้โหลดมาเล่นนะครับแต่ว่าเด็กๆเนี่ยก็จะเลือกเพียงแค่ 2 หรือ 3 เกมนะครับด้วยข้อจำกัดด้านประสิทธิภาพเนื้อที่น้อยแล้วก็เน็ตช้าด้วยนะครับซึ่งประชากรส่วนมากที่ต้องการเล่นเกมมือถือก็เป็นเด็กๆอีกนั่นแหละครับพวกเด็กๆนะครับเขาก็ไม่ค่อยมีตังค์ซื้อมือถือแพงๆมาเล่นกันนะครับก็จะซื้อมือถืองบประมาณราคา 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับซึ่ง Free Fire เนี่ยสามารถติดตั้งลงมือถือพวกนี้ได้นะครับในขณะที่เกมโดดร่มตัวอื่นเนี่ยจะเน้นภาพสวยนะครับทำให้ต้องใช้มือถือที่สเปคแรงๆนะครับหรือว่าเป็น gaming phone นะครับซึ่งราคาเนี่ยก็จะตกอยู่ระหว่าง 10,000 ถึง 40,000 บาทนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่แพงมากสำหรับเด็กนะฮะทำให้เกม Free Fire เนี่ยฮิตเข้าไปอีกนะครับมี community หรือว่าชุมชนแฟนเกมที่แน่นแฟ้นนะครับเนื่องจากว่ากลุ่มคนเล่น Free Fire เนี่ยเป็นคนที่มาเล่นเพราะว่าสเปคมือถือนั้นต่ำแล้วก็มีปริมาณประชากรเยอะอยู่แล้วนะครับกลุ่มคนเล่นเนี่ยก็ยังต้องการที่จะเล่นกับเพื่อนๆที่โรงเรียนนะครับหรือว่าไปเล่นกับน้องกับพี่ที่บ้านนะครับเรียกว่าพกไปได้ทุกที่แต่เกมโดดร่มตัวอื่นนะครับที่สเปคสูงเนี่ยก็หากลุ่มคนเล่นค่อนข้างยากนะเพราะว่าคนเล่นเนี่ยน้อยครับเพราะว่าคนเนี่ยก็ซื้อเครื่องน้อยอีกนั่นแหละนะครับแน่นอนครับเกม PUBG เนี่ยก็จะฮิตในกลุ่มคนที่มีตังค์ซื้อมือถือแพงๆมาเล่นนะครับซึ่งก็คือกลุ่มนักศึกษาและก็คนวัยทำงานนะครับซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยก็จะใช้เวลาไปกับการเรียนและก็การทำงานมากกว่านะครับส่งผลให้กระแสเกมในโลกโซเชียลอย่าง YouTube เนี่ยครับ Free Fire เนี่ยครองไปนะครับคือ Free Fire เนี่ยได้รับความนิยมมากกว่านะครับใน YouTube ถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะครับก็เพราะว่าพฤติกรรมผู้เล่น Free Fire นะครับจะไม่ดูคลิปเกมอื่นนะครับที่ไม่ใช่เกม Free Fire เลยนะฮะจะดูเฉพาะเกมที่เป็นเกม Free Fire เท่านั้นนะฮะก็เลยทำให้ creator นะครับหรือว่ายูทูบเบอร์เนี่ยเขาก็จะทำเกม Free Fire ออกมาเยอะนะครับส่งผลให้ คนที่เข้ามาดู YouTube นะครับเห็นเกม Free Fire เกลื่อนกลาดเต็มไปหมดนะครับคิดว่าเกม Free Fire เนี่ยดังนะครับสุดท้ายคนก็แห่กันมาเล่นเยอะนะครับ พอคนแห่มาเล่นเยอะนะฮะก็ community เนี่ยมันก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับเหตุผลข้อที่ 5 นะครับ Free Fire เนี่ยเป็นเกมที่มีพัฒนาการนะครับก็เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับพัฒนาการทางด้านกราฟิกนะครับเรียกว่าก้าวกระโดดมากนะครับจากตอนแรกปี 2017 นะครับยังเป็นกราฟิกแบบธรรมดานะครับคือถ้าไม่บอกก็ไม่รู้นะว่าเป็นเกม Free Fire นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรียกว่ายกระดับกราฟิกขึ้นมาไกลนะฮะและสิ่งที่ทำให้ Free Fire เนี่ยประสบความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการอัปเดตครับอัปเดตบ่อยมากๆครับอัปเดตจนเด็กต้องบ่นนะครับว่าจะอัปเดตอะไรนักหนาขี้เกียจจ่ายค่าเน็ตไป เติมเน็ตเพื่ออัปเดตเกมนะครับ <laughs> ก็อย่างเช่นการอัปเดตไอเทมของชุดใหม่นะครับหรือว่ามีคอนเทนต์กิจกรรมใหม่ๆให้ผู้เล่นทำอยู่เสมอนะครับทำให้ผู้เล่นรู้สึกว่าเกมเนี่ยมีอะไรดึงดูดน่าตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลานะครับก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้เกมเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับเพราะทั้งในเกมอย่าง ROV และก็ Free Fire นะครับทั้ง2เกมนี้เนี่ยก็เป็นเกมที่มี patch อัปเดตบ่อยมากๆนะครับถึงแม้ว่าตัวเกม Free Fire นะครับมันจะไม่ได้มีอะไรหวือหวาอัปเดตทุกอาทิตย์นะครับแต่ก็จัดได้ว่าการอัปเดตเนี่ยมันยังเป็นสิ่งที่ดึงดูดใจผู้เล่นอยู่นะครับอย่างเช่นการปรับ patch นะครับที่ทำให้ผู้เล่นเนี่ยต้องเข้ามาอยู่ในเกมนะเพื่อฝึกเทคนิคใหม่ๆนั่นเองนะฮะ เอาละครับมาถึงเหตุผลข้อที่6นะครับเหตุผลข้อที่6ก็คือเกม Free Fire เนี่ยมันเป็นเกมที่เล่นเหมือนกับเกม arcade บวกกับเกมวางแผนนะครับพูดง่ายๆก็คือมันมีระบบ auto และเล่นง่ายนั่นแหละนะครับทำให้มันฮิตติดตลาดนะครับผู้เล่นหน้าใหม่เนี่ยสามารถเข้ามาเล่นเกมแล้วก็เรียนรู้ตัวเกมได้ไม่นานนะครับก็สามารถที่จะต่อสู้กับผู้เล่นที่เล่นมานานแล้วได้นะฮะทำให้ผู้เล่นมือใหม่นะครับรู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยเล่นแล้วสนุกนะครับไม่โดนฆ่าอยู่ฝ่ายเดียวเหมือนในเกมโดดร่มตัวอื่นๆนะครับไม่ต้องอาศัยการฝึกฝนนานนะครับเหมือนอย่างเกม PUBG หรือว่า Fortnite นะครับที่ต้องฝึกกันเป็นปีๆนะครับกว่าจะเก่งขั้นเทพได้นะครับและที่สำคัญนะครับเกมนี้เนี่ยขนาดผู้หญิงนะครับที่ยังไม่ชอบการเล่นเกมจริงๆนะฮะยังสามารถเล่นเกมนี้ได้นะครับเอาละครับมาถึงเหตุผลข้อสุดท้ายสำหรับผมนะครับก็คิดว่าเป็นการตลาดที่ยอดเยี่ยมของ Garena นะครับ Garena เนี่ยมีแผนการตลาดที่เรียกว่าขั้นเทพมากๆนะครับแทบจะไม่มีเกม Publisher รายไหนในไทยที่ทำได้แบบนี้นะครับหรืออาจจะพูดได้ว่าไม่มีเลยนะครับคือการเข้าถึงกลุ่มลูกค้านะครับที่เรียกว่าเข้าใจถึงการใช้ชีวิตประจำวันของลูกค้าเลยทีเดียวนะฮะจากที่ผมเห็นนะครับ Garena เขาก็มีการเข้าถึงกลุ่มลูกค้านะครับทั้งกลุ่มที่อยู่ใน Facebook ใน YouTube นะครับหรือว่าเป็นสตรีมเมอร์นะครับดารานักร้องผมอยากจะเรียกการตลาดแบบนี้นะครับแบบว่าการตลาดแบบหลับหูหลับตาเกมเมอร์นะครับก็คือทำยังไงก็ได้เกมเมอร์เชื่อว่าเกม Free Fire เนี่ยคือเกมโดดร่มที่ดีที่สุดเจ๋งที่สุดสมควรที่จะเล่นไปยาวๆถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนไม่เล่นก็จะรู้สึกว่าเชยนะฮะ แล้วก็ยังมีแผนการแบบส่งเสริมอีสปอร์ตด้วยนะครับ Garena เนี่ยก็ พยายามผลักดันในส่วนนี้มากนะครับสังเกตเห็นได้ว่ามีการจัดการแข่งขันโน่นนั่นนี่นะครับรวมถึงโปรลีกด้วยนะฮะชิงแชมป์โลกก็ด้วยนะครับไม่ใช่แค่เกม Free Fire หรือว่า ROV นะครับที่มีการจัด e-sport นะครับแต่ว่ายังมีเกมอื่นๆนะครับที่ Garena พยายามจะผลักดันให้เป็น e-sport นะครับอย่างเช่นเกม Speed Drifter หรือว่า CODM นะครับเอาละครับฟังกันมาถึงท้ายคลิปนะครับถ้าเกิดว่าใครถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับคลิปนี้